คิดนโยบายขึ้นมาเหมือนจะช่วยประชาชนเอาประชาชนบังหน้า แต่ปลายทางเงินวกไปวนมาแล้วกลับเข้ากระเป๋าของตัวเองโคตรญาติวงตระกูล เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรอะคนดีคนบัดซบคนระยำมหาบุรุษหรือหมาบุรุษ เราจะเรียกว่าอะไร บอกผมสิ เราจะเรียกว่าอะไร ทีมงานทักษิณบอกต่อไปว่า แม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี 2549 แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้า ให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติ ทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้นหรือเกี่ยวข้องกับตัวผม คุณเห็นลิ้นสองแฉกในข้อความนี้ไหม แม้ทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหาร นี่คือการซ่อนนัยยะ ไม่ใช่ความผิดผมไม่ใช่ความเลวผมไม่ใช่ความโลภผมไม่ใช่ความบัดซบความระยำของผม ทุกคดีเกิดหลังรัฐประหาร ต้องการให้คนเข้าใจว่าถูกกลั่นแกล้งเหรอถูกยัดคดีเหรอ เหมือนเวลาที่ไปขึ้นปราศัยตามเวทีต่างๆชอบพูดว่าผมถูกยัดคดีผมโดนมาเยอะ